สวัสดีค่ะ เจอกับ Waruta อีกแล้ว วันนี้จะนำผักป่าอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่สามารถรับประทานได้ และเขาก็มีลักษณะคล้ายกับดอกสโหนฝรั่งหรือดอกของหญ้าตั๊กแตนนั่นเองค่ะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่หญ้าตั๊กแตนนะคะ ไม่ใช่ดอกสโหนฝรั่ง แต่เป็นเกบัวลิเชอร์ฮอนเครค่ะ นี่ดอกของเขาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้นนะคะ เกโวลิเชอร์ฮอนเครตัวนี้เขาจะมีใบห้าใบแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ มุมนี้สองใบแล้วก็ไต่ถึงยอดตรงนี้ก็จะเป็นสามใบค่ะ ก็จะรวมเป็นห้าใบนะคะ แล้วกิ่งก้านของเขานะคะ เขาก็จะแตกขึ้นมาเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีดอกอยู่บนยอดแบบนี้ เห็นไหมคะ ทุกส่วนของข้อต่อเขาจะมีใบห้าใบ แล้วตรงพิเศษ ตรงข้อต่อตรงนี้จะมีสองใบ แล้วเขาก็จะยื่นก้านออกไป แล้วตรงยอดนั้นก็จะเป็นสามใบแบบนี้ค่ะ นี่คือลักษณะของใบเกโวลิเชอร์ฮอนเคร Waruta ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยที่คนไทยในต่างแดนให้สมญานามว่าเป็นอะไรไม่แน่ใจ ถ้าเพื่อนเพื่อนท่านผู้ใดหรือท่านผู้ชมท่านใดนะคะ เอ่อ รู้โปรดช่วยเขียนใต้คลิปให้กับ Waruta ด้วยค่ะ ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรง แดดร้อนมากๆเลยค่ะ ดูนะคะ ดูให้ชัดอีกทีนะคะ ก่อนที่จะเก็บมารับประทาน นี่คำเตือนทุกครั้งก่อนที่จะเก็บผักป่านะคะ ดูกันอีกทีนึงนะคะ ใบของเขาเห็นไหมคะ สองใบ แล้วก็สามใบ แล้วก็ไล่ขึ้นมานี่คือยอดดอกของเขา และตรงดอกของเขานี้นะคะ จะมีลักษณะที่เป็นคล้ายกับสีแดงเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แต่พอก็แตกตัวแล้วก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ สวยทีเดียว เห็นไหมคะ สีแดงๆค่ะ พอแก่ตัวแล้วจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ คล้ายดอกสโหนฝรั่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูก้านของเขาต่อนะคะ เดี๋ยว Waruta จะมาดูตรงโคนต้นของเขานะคะ ว่าโคนต้นเขาเป็นแบบไหน เขาจะเป็นโคนต้นค่ะ แล้วก็ไล่กิ่งขึ้นมา เรื่อยๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่าทุกข้อต่อของเขาจะมีห้าใบเสมอ ห้าใบค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ขึ้นมาอีกหน่อยก็เป็นห้าใบค่ะ ข้อต่อตรงนี้จะสองใบ และที่เหลือตรงนี้จะเป็นสามใบ เห็นไหมคะ ห้าใบ แล้วก็ไล่ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเป็นห้าใบนะคะ นี่ก็ห้าใบ สุดท้ายที่เป็นดอกจะเหลือแค่สามใบค่ะ นี่คือ Gewöhnliche Hornklee นะคะ สรรพคุณของเขานะคะ นำดอกของเขานี่แหละค่ะ มาทำชาแก้เหน็บชา และสำหรับคนที่นอนไม่หลับมีความวิตกกังวลนะคะ แค่เหงือกอักเสบแก้อักเสบต่างๆได้ด้วยค่ะ เราสามารถนำยอดอ่อนๆของเขานี่นะคะ ไปต้มเป็นผักต้มทานคู่กับ อะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็นำดอกของเขานี้นะคะ มาทำเป็นชาดื่ม แล้วก็เขาก็จะมีหลังจากมีดอกไปแล้วนะคะ เขาจะมีเมล็ด เมล็ดตัวนั้นก็สามารถนำมา ทานในสลัดหรือว่าจะนำ มา ผสมกับการอบขนมปังก็ได้ค่ะ เดี๋ยว Waruta จะเก็บแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปชิมด้วยกันนะคะ แต่เขาย้ำอีกทีนึงนะคะว่า Gewöhnliche Hornklee ตัวนี้เขาเป็นสมุนไพรที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากนะคะ เดี๋ยว Waruta จะลองไปชิมทั้งดอกทั้งใบเลยละค่ะ เดี๋ยวเก็บกันใบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ